ทีมชาติไทยของเราในการเจอศรีลังกา
อืม
เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะจัดทัพแบบไหนแบบเอาตัวจริงเน้นที่สุดเลยพี่ไปดูครับแนวรุกดีกว่านะครับคือถ้าพูดถึงแนวรุกตรงนี้พี่โยงน่าจะขยี้ครับสามประสานเลยแล้วกันตอนนี้สุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาและพาติกกูสตาฟสันพี่ชนาทิพย์สงกสินพีระดลฉ่ำรัศมีวีระเทพป้อมพันธ์นี่ตัวหลักมาเต็มๆ
อืม อ่า อ่า
แต่ เบนจามินเจมส์เดวิสไปไหนครับพี่ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะฮะอ่ะแตงโมลงโย่งฟันธงสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยพงษ์ยิงโอ้โห
ยิ่งนี่ไงไง
โอเค
กูจำได้กูจำจำได้จำได้
สุดยอด ผมก็กำลังจะทักจะดูที่ว่าพี่มาให้ไหมสวัสดีครับพี่โย่งครับ
<laughs> สวัสดีครับ
คือสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันต่อนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับในการลงสนามอย่างเป็นทางการในเอเชียนคัพนะครับนัดแรกรอบคัดเลือก
อ่า
นะครับในการเจอศรีลังกาผมว่ามันก็มีประเด็นให้ได้ติดตามเยอะนะพี่
อ่ามีมีมี
มัน มันการแข่งขันเมเจอร์ขนาดนี้มันคงไม่ตามเป็นไปไม่ได้นะฮะพี่เป็นไงพี่เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์และตอนนี้นัดนี้สำหรับพี่มันเป็นไงน่าสนใจขนาดไหน
ครับผม เอ่อถ้าถ้าใครได้ดูเกมนะพี่พี่ก็เห็นว่า
ครับ
พอถึงเกมศรีลังกาเนี่ย
อืม
อิชิเขาน่าจะมีตัว ในใจแล้ว
อ่า
ว่าใครจะต้องลงเป็นเสือตัวแรกบ้าง
ครับ
อ่าใช่เพราะว่าเกมแรกนี่ถ้าใครได้อยู่เรารู้ว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่มันจะต่างกัน
อ่าไม่เหมือนกันเลย
อ่าไม่เหมือนกันเลยใช่
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะเห็นว่าอ่ะแนวทางของอิชิอิเนี่ยที่มันจะต่อยอดไปยาวๆนัดเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นคำตอบเบาๆ
อ่า
ว่ามันจะได้เห็นอะไรหลังจากนี้เพราะปีนี้มันมันลุยกันไปถึงปลายปีนะพี่ไอรายการเนี้ย
อืมถูกต้อง
แล้วก็จะมีโปรแกรมอย่างอ่ะ Kings Cup
อืม
ฟีฟ่าเข้ามาเสริมนะครับแล้วก็ยังมีหลายๆชุดเพิ่มเติมเข้ามาคราวนี้เราจะได้เห็นแบบต้องพูดว่ามันเป็นโค้ชญี่ปุ่นทั้งระบบแล้วตอนนี้ถูกไหมพี่
น่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็จะมีแค่ ยู สิบเจ็ด ตอนนี้ที่เป็นมาสเตอร์จะเด็ดแล้วก็เดี๋ยวจะมีดันขึ้นไปต่อมันจะมีว่างอยู่ยี่สิบ
อืม เออก็เดี๋ยวก็น่าจะอาจจะเอา เกาหลีมามั้ง
เกาหลีเหรอพ่อ
เออดีละญี่ปุ่นสองพอเกาหลีสักหนึ่ง
ไม่ ไม่ ไม่เคยมาเลยเกาหลีไม่เคยมาเอาจริง
เออลองดูสักชุดนะ
ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ไทยดีกว่า
เออ
ไทยสองญี่ปุ่นสองอ่ะ
อ่าน่าสนใจพี่โยงยังว่างไหม
อ่าโอเคโอเค เออเออไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตรงนี้นะครับแต่ร้อนนี้ครับต้องติดแอร์ครับทุกคนฮะนี่เลยครับแคมเปญ Air Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดนะครับทุกคนฮะฟรีค่าไฟสูงสุด สิบสอง เดือนซื้อและติดตั้ง Air Carrier รุ่น X Inverter Plus และ Copper สิบเอ็ด ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ CarrierThailand รับค่าไฟฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Air Carrier หรือเว็บไซต์และ Facebook CarrierThailand ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึงนั่นเองนะครับโยคือเอาจริงอันนี้พูดแบบความสัตย์จริงเลย
<laughs> ครับ อ่า
คือโคตรร้อนเลยตอนเนี้ย
เออถูกต้องถูกต้อง
มันร้อนจริงๆพี่มันไม่ไหวนะบางทีคือแบบอยู่ในห้องแอร์สบายจริงๆ
อืมใช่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 
สบายใจนะ แล้ววันก่อนพี่เพิ่งไปเตะบอลมากับพ่อ
อ่า
ร้อนไหม
เออจริงๆถ้ามีไอแคเรียติดที่สนามก็ไม่น่าจะรอด
โอ้
โคตรร้อน
พี่มันจะติดกี่เครื่องวะโอ้ติดแล้วเป็นเป็นกาตาร์เลยเหรอ
<laughs> เอากาตาร์ไงกาตาร์เออ
โอ้ตายละ
กาตาร์เลย
อ่ะยังไงอย่าลืมติดแอร์กันนะครับมาดูกันที่ทีมชาติไทยครับคือตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วผมขอไล่เรียงอย่างนี้นิดนึงนะพี่ให้พี่ทำนายเจิมแล้วกันเรียกว่าเจิม
อืม ทำนายที่ทำนาทำนาย <laughs> โอเค
ทำนาย ให้เจิมหน่อยว่ามันจะมีอยู่ประมาณหกกลุ่มพี่ใครจะได้เป็นแค่ทีมแชมป์เราได้ผ่านเข้ารอบเอเชียนะครับอ่ะกลุ่ม
อืมอืม
A ทาจิฟิลิปปินส์มาลดีฟตีมอร์พี่ว่าใคร
โอ้ง่ายนิดเดียว
ครับ
ทาจิ
พี่ว่าทาจิ
ทาจิกับฟิลิปปินส์น่าจะขี่กันแต่พี่มองว่า
คราวที่แล้วทาจิโคตรดี
อ่ะ เออทาจิน่าจะนี่กว่า
กรุ๊ป B ครับเลบานอนเยเมนภูฏานบรูไน
โอ้โห เลบานอน
เลบานอนแต่พี่โย่งเคยเจอเลบานอนแล้ว
เลบานอน เคยเจอแล้ว
ยากไหมพี่บอลเลบานอน
สวยมาก
บอล
ผู้หญิงก็สวยมาก <laughs> จริงๆพูดตรง
โอ้โห
บอลเขาก็ดีผู้ชายก็หล่อ
บอลเขาก็ดี คือออกทางอื่นไม่ได้แล้วพี่
เฮ้ยต้องมาสไตล์นี้แล้ว <laughs> โอเค
อ๋อโอเค โอเคกรุ๊ป C พี่อินเดียฮ่องกงสิงคโปร์บังคลาเทศ
โอ้โหกลุ่มนี้บอกตรงนะ
ครับ
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งก็ต้องอินเดียนะแต่ว่าสิงคโปร์นี่ก็ไม่แน่
ครับ แต่เขาบอกว่าฮ่องกงบอลเขาก็ดีหรือว่าหลังๆมาไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวโอนมันแก่หมดแล้วไง
เออใช่ใช่แต่พี่ว่าก็สิงคโปร์ก็ฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
แต่อินเดียนี่ต้องยอมรับว่า
เขาเขาเปิดมิติใหม่แล้วใครที่เป็นลูกครึ่งอินเดียมาเล่นได้
เหรอ
เมื่อก่อนเหมือนมันจะยากถ้าอยู่ยุโรปอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยรับ
อ๋อโอ้ โหแล้วอินเดียนี่ลูกครึ่งตัวโคตรใหญ่ดิเพราะลำพังอินเดียนี่ก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
ครับ ใช่
โอ้โห
ก็จะมีพวกมหาซิงนะฮะ
อื้อหือชื่อเดี๋ยวนะเออลูกลูกครึ่งหรืออะไรเนี่ยมหาสิงห์เนี่ยโอ้โห
หรือว่า เอ้าคนอินเดียกองหน้าไงที่ตัว
นี่ ถ้าเป็นบ้านเราก็ผู้ใหญ่บ้านเลยนะมหาเนี่ย
มหาเอ่อ อ่ะกรุ๊ปดีของเรายังไงก็ต้องพูดไทยเติร์กไต้หวันศรีลังกา เพราะเราเจอศรีลังกาไง
<laughs> เออ
เราจะเคี่ยวกับใครมากที่สุด
พี่ว่าเราอะแต่ว่าเติร์กนี่ก็บอกตรงบ้านใครบ้านมันนะ
โหไม่ไม่ได้เรากินตลอดหรอพี่
เฮ้ยเติร์กนี่คุณมาเล่นบ้านเขานี่ก็เหนื่อยนะ
อ๋อเหรอ
เออเติร์กนี่คือพี่เคยเจอตอนนู้นเขาก็คือใกล้ๆอุซเบกิสถานอะ
อืม อืมอืม
อ่า แล้วคุณดูคีร์กิสถานในใกล้ๆเขาดูไปรอบกี่ทีมสุดท้ายบอลโลกนะ
อืมอืมอืมน่าน่าสนใจน่าสนใจอย่าคิดว่าหมูไม่หมู
เห็นป่ะล่ะ อืมใช่ น่าสนใจ อ่าถูกต้อง
ครับกลุ่ม E ซีเรียอัฟกาเมียนมาปากี โอ้นี่ชัดไหม
ซีเรีย
ชัดอยู่ชัดอยู่
แน่นอน
นะฮะกลุ่ม F ครับเวียดนามมาเลเนปาลลาว
เวียดนาม
เฮ้ย ไม่ให้มาเล
เอาเดี๋ยวทัวร์เวียดนามลง
โอ้โหนี่โย่งนามนะ
เออไม่ไม่พี่พี่คิดว่าเวียดนามน่าจะนี่กว่ามาเลย มันก็แบบไม่รู้ว่าแต่พี่คิดว่าเวียดนามประสบการณ์
อืม
ประสบการณ์ไปรอบสุดท้ายแบบมันเยอะกว่าไง
ครับ
อ่ามีโอกาสมีโอกาส
พี่ลืมเบิร์กซันเปล่า เบิร์กสันบาเลไม่ใช่มาเลนะบราซิเล
มาเลยไม่ใช่ นี่มาเลยไม่ใช่ยะโฮ
โอ้โหมาเลไม่ใช่กูได้คอนเทนต์แล้ว
เออเข้าใจป่ะ
มาเลไม่ใช่ยาโฮ
ใช่ โอเคนอกจากเดี๋ยวต่อไปมาเลยจะโอนมา
อีกอีกเพียบ
เออเหมือนเหมือนคล้ายๆยะโฮเงี้ยเออมีโอกาส
โอ้ตายแล้วเอาแล้วอ่ะว่ากันไปนะฮะอันนี้
<laughs> เอ้าจบแล้วเหรอหมดแล้ว
ยังยังยัง
อ๋อเหรอ
ยังเหลือทีมชาติไทยอันนี้คือไล่เลียงให้ดูว่ามีใครบ้างที่จะผ่านเข้าไปนะครับอ่ะขณะที่ทีมชาติไทยของเราในการเจอศรีลังกา
อ๋อ อืม
เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะจัดทัพแบบไหนแบบเอาตัวจริงเน้นที่สุดเลยพี่ไปดูครับ นี่ครับพี่ฮะอันนี้คือแบบโคตรเน้นคือผิดจากเนี้ยอย่างที่พ่อตุ๊กบอกอ่ะไม่เกินหนึ่งคนแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีเปลี่ยนแปลงและคิดว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ใช่จริงๆ
อืม
พี่โยงอ่ะผู้รักษาประตูก่อนครับพี่โยงปฏิวัติ
ก็โอเค
ครับ
โอเคก็คือเป็นมือหนึ่งมาตลอด
ครับ ทำไมถึงต้องเป็นปฏิวัติไม่เอาสลานนท์ที่ฟอร์มดีแล้วสามารถขยับได้หรือว่ามันเป็นที่ของเขาอยู่แล้วตอนนี้
อื ม ก็พี่ว่าก็โชว์ฟอร์มดีในสโมสรแต่ว่าก็อาจจะมีพลาดบ้างบางลูกอะไรเงี้ยนะแต่พี่ว่าความมั่นใจของอิชิก็คือปฏิวัติ
อืม ครับ ครับ
คือจริงสองคนเนี่ยถ้าพูดถึงลูกลูกเท้านะ
อืม
ปฏิวัติอาจจะดีกว่าธนนท์นิดนึงแต่ตอนนี้ถ้าเป็นลูกเซฟนะพี่ว่าพอๆกัน
อืม โอ้โหขยับมาสูสี
อ่าลูกเซฟนี่พอๆกันใช่ใช่
ครับ ครับแต่ก็แน่นอนแหละครับตามสไตล์ของมาซาทาดาอิชิถ้าเขายังไม่ได้ผิดอะไรยังไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีคงจะต้องลงเป็นตัวจริงไปก่อนนะครับขณะที่แนวรับครับตรงนี้น่าสนใจครับพี่โยงครับซ้ายเป็นอิราฟานคือในการเจอกับศรีลังกามองว่าอิราฟานเอาอยู่ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง เออไม่เสียนะอ่าอย่างนี้ดีกว่าไม่เสียแล้วก็มีบางจังหวะก็เหมือนที่บอกอะกระชากขึ้นไปแล้วก็ผ่านซ้ายโดยที่แบบไม่เคอะเขินอ่ะ
อ่า อืมคือมันเขาเล่นได้เอางี้ดีกว่าใช้คำว่าเล่นได้
อ่าแต่แต่แต่พอเห็นไหมพอครึ่งหลังพออิรฟานหลอกเป็นแม็กซ์สันก็เห็นไหมพอจะถึงซ้ายแล้วก็
อ่า อ่า ล็อก
นึกไอ้แม็กซ์สันนี่คือได้ว่าเฮ้ยซ้ายนี่หว่า
อ่าลืม
เลยล็อกมาขวาก่อน
ไม่ธรรมชาติเขาแต่ก็เล่นดีถูกไหม
<laughs> ถูกต้องใช่ใช่ ถูกต้องใช่ใช่
แต่คือเขาอาจจะมองว่าหาตัวตัวที่แบบมาเป็นซ้ายอาชีพต่อไปในอนาคตด้วยถูกไหมพี่ เพราะสองเกมนี้มันมันต้องปั้นไหม
พี่ พี่ว่าเรามองเอาแค่ตรงนี้ดีกว่า
อ่า
คือจริงๆอ่ะในอนาคตอ่ะถ้าเกิดตัว
เดี๋ยวเขาก็มา
อ่าแต่ว่าถ้าอิรฟานสามารถ สามารถเก็บตรงนี้ได้นะแต่อิรฟานต้องไปในสโมสรดีกว่าคือถ้าเกิดคุณเก็บเนี่ยในสโมสรคุณไม่ค่อย
เล่นกลาง
ไม่ไม่ค่อยได้เล่น
อ่า
มันก็จะเรียกทีมชาติก็ลำบากอีก
ไม่มีประโยชน์ อืมเพราะอันนี้มันชั่วคราวอย่างเดียว
ถูกไหม อ่าถูกต้องใช่ใช่
อ่านะครับอ่ะถ้างั้นทางด้านขวานิโคลัสมิเคลสันครับก็คงจะเป็นการลงสนามที่นัดนี้แหละน่าจะปล่อยเต็มสุดละ
อ่า
นัดแรกอาจจะมีกั๊กบ้างมีช่วงครึ่งแรกที่ไปแล้วไม่เปิดไงอย่างที่บอก
อ่าถูกต้อง
ก็เนี่ยเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับตรงนี้ก็หมดคำถามแต่คู่กลางครับตอนนี้จะมาเป็นคู่หลักแล้วเป็นเอเลียสดอลเลาะกับโจนาธานเข็มดีครับ
อืม เปรี้ย
คือแมตช์แรกนี่พี่โย่งมองว่าโจนาธานประมาณไหนฮะ
สภาพร่างกายยังไม่ดีเพราะว่าอยู่ราชบุรีมาสองเกมก็ท้องเสีย
อ่าอ่า
แทบไม่ได้เล่นเลย เขาเขาก็ถ่ายเยอะมาก
เขาบอกว่าลดไปสี่โลเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลดไปสี่โลนะ
เป็นไวรัสใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะกินของแสลงมา
เออ พาใครพาอะไรไปกินโจนาธานท้องเสียนานมากนะสัปดาห์กว่าเนี่ย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าทีแรกกับแมตช์ที่เล่นกับ เอ่อฟุตบอลจะตอนตอนเล่นในบ้านใช่ไหม
อืม
กับหนองบัว
อืม
เล่นไปแล้วก็พอครึ่งหลังอีกสักแป๊บอะท้องเสียก็ต้องเปลี่ยนออกไง
กลางเกมเลยเหรอ
อ่าใช่ไม่ไหวพอถ่ายปั๊บแล้วก็รู้สึกว่าสองสามวันหลังหายแล้วแล้วก็กลับมาไอ้นี่ใหม่อีกรอบ
แสดงว่า
อาจจะเองหมดติดไวรัสอะเลยแบบ
อ่า
ไม่นั่นใช่
ครับแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเกมแรกเขาเล่นไม่ได้หรอกเก้าสิบนาทีแต่ว่ามาเกมนี้ผมน่าจะสมบูรณ์แล้ว
อ่าแน่นอน
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา
อืมเอเลสดอลลอร์ล่ะครับคือเก็บไว้ใช้แมตช์นี้เลยอ่ะ
อือหือไม่ต้องสืบใหญ่
ครับ
คือ พอคู่กันปั๊บมันจะมองไปถึงลูกนู่นนะ
ครับ
ลูก set piece อะไรต่างๆนะอืมมันน่ากลัว
อืมก็จะมีจังหวะพวกนี้ด้วย
ถูกต้อง
นะครับเกมแรกก็ได้สัมผัสมานิดหน่อย
อ่าใช่
นะฮะคู่นี้ไม่มีปัญหาสี่คนนี้คิดว่าอะไรจะเป็นปัญหาสำหรับในการเจอศรีลังกาแล้วกันพี่ถ้าแนวรับของเราแบบนี้ถ้ามันมีนะ
พี่มองแล้วนะโอ้โหพอพอพอบอกว่า เออศรีลังกาตัวโอนอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะมีที่เด่นลูก
อืม
set piece อะไรต่างๆ
อืม
พอมาเจอหลังคู่นี้เนี่ยโอ้โห
ไม่น่าจะทำอะไรได้
ไม่น่าจะทำอะไรได้
อืม
นอกจากเขาจะมีตัวสูงมาสักเจ็ดตัว
อืมตัวสองตัวไม่ไม่มีผล
โอ้ตัวตัวมีผลสามตัวก็ไม่มีผล
อืมนะครับอ่ะขยับมาตรงกลางครับพีรดลฉ่ำรัศมีตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าอิชิเขามั่นใจที่สุดนะครับแต่แฟนบอลไม่เห็นด้วยซึ่งอันนั้นก็คนละเรื่องกัน
ใช่ อ่า อืมอ่าถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นในมุมมองโค้ชแหละพี่ถ้าอยากจะพูดถึงพีรดลคือทำไมว่า อิชิเขาใช้แล้วเขามั่นใจอ่ะ เรามองออกไหม
เออพี่ว่าเขาเคยใช้แต่ตอนอยู่
อืม
สโมสรถูกไหมแล้วก็
อืม
เออตอนอยู่บุรีรัมย์นี่รู้สึกว่า
ไม่ก็ลงบ้าง
ตอน อ่าลงบ้างใช่แล้วก็พี่พี่มองว่าคือเขาเขาทำทำจ็อบได้
อืม อืม
นะแต่ว่าอาจจะเขาเรียกว่า อาจจะไม่ถูกใจแฟนบอลเราก็เราก็ใจนะแต่ว่าถ้ามองโดยลึกจริงอ่ะ พี่โดนก็เล่นตามมาตรฐานนะ
ก็มาตรฐานเขา
เออตามมาตรฐานใช่
ครับเพราะฉะนั้นแล้วคืออิชิอาจจะสั่งกันบ้านมาห้าอย่างเขาทำได้หมด ก็คือตอบโจทย์แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญเอ่อถ้าเรามองครึ่งแรกครึ่งหลังอะ
อ่า
ครึ่งหลังพอพีโดนได้เล่นกับชนาธิปวีเทพมันก็อีกแบบนะเขาก็
อืม
มีความมั่นเออมั่นใจเขาเขากล้าที่จะเติมมากขึ้นอะไรมากขึ้นไงใช่ไหม
สไตล์เปลี่ยนไป อืมนะฮะอยู่ที่ combination
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงวีระเทพป้อมพันธ์ครับ
อืมไม่ต้องพูด
ครับ ถ้าเงียบเลยยืนนั่งกันเงียบๆนั่งดูฝั่ง
ดี อ่าใช่ไม่ต้องพูดเลยจังหวะได้บอลนะจังหวะทูเดลลึกเห็นไหม
ครับ
ดึงจังหวะ control ช้าหรือเร็ว
ครับ
ได้หมด
อืมแล้วก็คราวนี้พอ combination นี้นะเป็นกลางสามตัวเพราะว่าเจอศรีลังกาเหมือนจะ สี่ สาม สามพี่
นะถูกต้องถูกต้อง
นะครับก็จะมีเนี่ยวีระเทพพีระดลและชนาทิพย์ไอ้ตรงเนี้ยมันจะ
อืม
work out ยังไงพี่ว่า
ก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยชนาธิปเวลาลุกจะได้แบบเต็มที่เลยเพราะว่าอาจจะไปช่วย support อ่ากุ๊กตับสั้นเลย
อืม
เพราะว่าหนึ่งชนาธิปพอเราเห็นครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหลากเลื้อยทะลุทะลวงเห็นไหม
ครับ
อย่างครึ่งแรกมันอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่มี
อ่าพอครึ่งหลังมันมีลากทะลุทะลวงและโอกาสพี่คิดว่านะโอกาสที่เราจะได้ฟรีคิก
อืม
บริเวณกรอบมีเยอะด้วย
อืม
ถ้าศรีลังกาเข้าพรวด
โอ้โห
แน่นอน
กินตัวสบายช่องว่าง
เสร็จแน่ งานเนี้ย
นะครับเอ่อแล้วก็จะถามอีกอย่างหนึ่งพี่พอเราเห็นกลางสามคนนี้ชนาทิพย์สงกสินพีระดลฉ่ำรัศมีวีระเทพป้อมพันธ์นี่ตัวหลักมาเต็มๆ
อ่า อ่า
แต่ เบนจามินเจมส์เดวิสไปไหนอะพี่
ก็ไม่แน่เดี๋ยวจริงๆอ่ะพี่ว่านัดที่แล้วอ่ะ เบนจามินอาจจะได้ลงด้วยซ้ำถ้าโจนาธานไม่เป็นตะคริว
อ่า
ก็นะพี่คิดว่านะเผลอๆ เบนจามินเดวิสอาจจะแทนพีรดลด้วยซ้ำ
อ
แต่โจืทานเป็นตะคริวแต่ก่อนด้วยภาพร่างกายถูกไหม
ม อืม
อ่าในความคิดพี่แต่เกมนี้ไม่แน่ถ้าเกิดฟุตบอลมัน
อืม ตันหน่อย
มันตันหรือว่ามันอาจจะขาดสกอร์ขาดมีโอกาส
อ่า
แต่ว่าตำแหน่งของพีรดลอ่ะพี่ยังมองอย่างว่า ยังไงก็มีเอ่อธนวัฒน์อยู่
โอ้ธนวัฒน์อีกคน
เพราะว่าถ้าเราเห็นวีรเทพชนาธิปธนวัฒน์เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เราจะเห็นตอนที่มาโน่คุมตอนอ่า
อืม
อ่าซูกิครับจำได้ไหม
อืม
เหมือนกันฉะนั้นภาพมันจะจะประมาณนี้แหละ
โหแต่นี่มันก็แน่นมากเลยตรงกลางมันแน่นจัด
ใช่ใช่คือบอกแล้วประเทศเรานี่
ตรงกลางแน่น
ทำไมชอบให้ลูกเล่นกองกลางก็ไม่รู้แน่นมากเลยใช่
คลาสสิกคลาสสิกสายคลาสสิกนะครับขณะที่แนวรุกดีกว่านะครับคือถ้าพูดถึงแนวรุกตรงนี้พี่โยงน่าจะขยี้ครับสามประสานเลยแล้วกันตอนนี้สุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาและพาติกูสตาฟสันพี่
อืม เออสามคนนี้พี่บอกกันเลยนะคือแพทริกตอนเนี้ย เราดูในเกมว่าเขาอาจจะ เขาเรียกอะไรนะอาจจะ ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่แต่พอมีโอกาสในกรอบสิบแปดหลานะ
อืม อืม
จมูกไวมากแล้วก็ทำได้
อืม
ส่วนแบงค์ไม่ต้องพูด
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนตัวต่างชาติเลย
ครับ
เอ่อสุประโชค
ครับ
มาแน่นอน
อืม
นัดแรกอาจจะดูแบบเหนื่อยๆไปหน่อย
แต่ว่ามันยังไม่คลิกกับอิรฟานไหมพี่ในการเติมกันในการซ้อนกัน็
ก ก็เป็นไปได้แล้วก็อย่างพี่ว่าพอพอพอมาเล่นร่วมกับพวกชนาธิปพวกวีรเทพที่เคยเล่นด้วยกันมาตลอดอะ
จะดีกว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืมแต่ว่าถ้าพูดถึงกุสตาฟสันอีกสักนิดหนึ่งพี่เอ่อในการที่เป็นกองหน้าตอนนี้เหมือนจะเป็น
อ่า
striker ไปเลย
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับการจบสกอร์นี่คมมากถูกไหมพี่
คมใช่ใช่
สิบนัดกับเจ็ดประตูสามแอสซิสต์สำหรับพี่โย่งเป็นไง
ในทีมชาติใช่ไหม
เออ
โอ้โหถือว่าทำได้ดีมาก
อืม
ทำได้ดีมากเพราะว่าเหมือนเราบอกว่าถ้าเราต้องการกองหน้าสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทุกคนคิดเราต้องการกองหน้าที่ยิงประตู
ดู the job
อ่าเพราะว่าหนึ่งรอบๆมันสามารถครองบอลได้หมดแล้ว
อืม
แต่เหลือคนที่หาจังหวะเข้าไปใน เอ่อพื้นที่ที่มันมีโอกาสยิงประตูแค่นิดเดียวอ่ะ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยกูต้องท่านตอบโจทย์
คือตอนนี้คนถวายพานมีเยอะเนาะคือขอให้คุณคมคือคุณอาจจะแฮตทริกเลยก็ได้ถูกไหม
ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวนี้ถวายพานทองด้วย
พานทองฝั่งเพชร
อ่า
ใส่มุกสามสามเส้นเลย
ถูกต้อง เอาแล้วแต่มึงเลย
<laughs> คือเนี่ยอ่ะพอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่โยงคิดว่าเกมในการเจอกับศรีลังกาเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพราะว่าตัวฟูลสุดๆแล้ว
อืม คือพี่ว่าเราก็เล่นเกมรุกเหมือนที่เล่นกับเอ่ออัฟอัฟกานิสถานนะแต่ว่าประเด็นก็คือ
อืม
เราต้องระวังเรื่องลูก set piece เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเกิดเขาจะ open play ขึ้นมาได้ประตูเราพี่ว่ามันยากเพราะว่าถ้าใครได้ดูไฮไลท์ในเกมที่เจอเราพี่ก็ว่าเขาก็ยังแบบ
อืม ไม่ดีเท่าไหร่
ตัวโอนมันก็เป็นดิเกตอะเออแต่ว่าพี่ว่าเขาจะ
อืม
มีประสิทธิภาพกับลูก set piece ต่างๆนี่แหละ
อืม
เอาตรงเนี้ยสำคัญ
อืมเพราะฉะนั้นครับ
ใช่
ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะฮะอ่ะแตงโมลงโย่งฟันธง
อ่า อ่า
เป็นไงพี่
ใจพี่นะ สามศูนย์มีขึ้นแน่นอน
อืมสามศูนย์มีขึ้น
อาจจะมากกว่านี้ด้วย
โอ้โหเอาชัดๆเลยพี่เพราะว่าแมตช์แรกพี่เป๊ะเลยนะ
อ่า
พี่สองอะแมตช์แรกพี่เป๊ะน้ำแดงมา
สามครึ่งได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอเค
มันออกอีก
สามศูนย์
สามศูนย์
ใช่สามศูนย์
โอ้โห
สามศูนย์คนไทยได้เฮ
เออ
ถ้าไม่เฮมา ลงไอโมเลย
เดี๋ยวใจเย็น
<laughs>
ผมก็ถ่ายซ้ำพี่ไม่ได้ผมขอ
เออ
ห้าศูนย์
เฮ้ย มีโอกาสนะทำไมไม่เอาสี่วะมึงเลยไปห้าเลยเหรอ
ผมเก่งกว่า
มั่นใจ
มั่นใจ
โอ้โหห้านี่
ออกทรงมั่นใจ
แม่
สี่ศูนย์คอมเมนต์ไม่รัน
เออโอเคโอเค
ห้าศูนย์แต่ถ้าหกปุ๊บเป็นด่าแทน เอาห้าดีกว่า
<laughs> โอเคโอเค
ห้านี่ก็น่าจะโดนเยอะแล้ว
ได้ได้อ๋อถ้าพี่สองนี่เองจะสี่อ่ะถูกไหม
สี่ สี่ไงแต่พี่ดันสามผมก็ไปห้าเนี่ยมันยากตรงนี้แหละอ่ะยังไงฝากติดตามรับชมนะครับก็ยี่สิบห้าที่ราชมังคลากีฬาสถานใครไปสนามได้ก็ไป
<laughs> โอเค โอ้โหคนน่าจะเยอะขึ้นนะ
นะครับ เยอะน่าจะมากกว่าหมื่นนะครับแล้วก็ถ้าดูที่บ้านก็มีหลายช่องทางสามารถดูได้
อืมอืม
บี จี ไทยรัฐเอ่อ True Vision
เออ
นะฮะก็ผู้สนับสนุนด้วยนะครับอ่ะถ้างั้นฝากติดตามกันด้วยแล้วกันถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมนะฮะติดแอร์กันด้วยครับนี่ครับแอร์ Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดฟรีค่าไฟสูงสุดสิบสองเดือนใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึงนั่นเองฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พี่โยงแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ